สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ Tori Family วันนี้ก็อยู่กับการ cast เหมือนเดิมนะครับ เป็น cast เกี่ยวกับพวกมาสค์ไรเดอร์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมี มาสค์ไรเดอร์ที่ผมเพิ่งประดิษฐ์เสร็จเลย มันไม่ใช่ที่แปลงร่างครับ รอบนี้มันจะเป็น พวกอะไรวะ เนี่ย มันจะเป็นตัวอย่างนี้ครับ นี่คือใส่ตรงขานะครับ ก็ให้เดาเลยนะครับ มันก็ ตัวง่ายๆครับ มันก็เป็นตัวธรรมดา แล้วผมก็ทำมาจากลังครับ แล้วก็ส่วนตัวที่เอาไว้เสียบเนี่ย มันคือตัวนี้ คุณป่ะครับ มันคือตัวอะไร เนี่ยมันคือตัวอะไร ผม ก็คงจะคุ้นกันนิดหน่อยนะครับ มันก็คือตัวนี้เองครับ ผมก็ต้องทำชิปนะครับ ใส่ลงไป ที่แปลงร่างยังไม่ได้ทำเลยนะครับ พูดถึงเนี่ย แล้วก็เสียบปุ๊บ แล้วก็เสียบ รู้เหมือนของจริงครับ แล้วก็วางตรงนี้ไว้ ที่ตอนแรกต้องใส่กับขานะครับ แต่ว่าขี้เกียจใส่ขา เนี่ย แล้วก็เสียบ มัน ถ้าถามว่าเสียบอยู่ไหมเหรอ ก็อยู่นะครับ เนี่ย แต่แบบหนึ่ง เนี่ยก็เสียบอยู่นะครับ เห็นไหมมันก็เสียบอยู่นะครับ ไว้ที่ขามันก็ไม่ขยับด้วย เนี่ยเห็นไหม แล้วก็อย่างนี้ก็ง่ายครับ ก็ การแคสก็มีเท่านี้ครับ ส่วนถ้าใครอยากจะดู อะไรอีกก็ติดตามได้ครับ อันนี้ที่ผมทำนะครับ มันเป็นตอนพิเศษก็คือว่า คือเพื่อนผมมันขอมานะครับ แล้วมันก็อยากจะได้ ไอ้พวกโปเซ่ด้วย ก็ ลองคิดดูก่อนนะครับว่าจะทำดีหรือเปล่า ก็ ขนาดนี้ก็ขอบคุณครับ